นี่แหละครับ ถ่ายให้ดูกับโรงเรียนบ้านคำไหใหญ่นะครับ กับเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะครับ หลักสูตรระยะสั้นนะครับนี่ครับ ตัดผมชายแหละครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ เอาเฮ็ดไป ชื่ออะไรจ๊ะเอาชื่ออะไร
หนูเหรอคะ
ใช่จ้ะชื่ออะไรชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อแพนทีนค่ะ
แพนทีนอ๋อน้องแพนทีนอ่ะหนูชื่ออะไรจ๊ะ
แก้ม
ฮะ
แก้ม
น้องแก้มนึกว่าแพนเค้กเอ้าหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อหยองค่ะ
ฮะ
ชื่อหยองค่ะ
ชื่อหยองหยอง เจ้าก็ซื้อหยองผมแต่ก็ตรงอยู่ แล้วเป็นไงบ้างเอาพูดถึงบรรยากาศเรามาเรียนที่นี่เป็นไงบ้างพูดบรรยากาศนี้เรียนที่มวน
เบิ้งผู้ชาย
เบิ้งผู้ชาย เอาเด็กๆครูถามหน่อยเรามาเรียนที่นี่เป็นไงบ้างบรรยากาศเราคิดว่าที่นี่เป็นไงบ้างคุณครูสอนเป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
สนุกใช่ไหม
ผู้ชาย
โอ้
ขอชื่อ YouTube
สนุกมากผู้ชายรอโอ้โห
ขอชื่อ YouTube หน่อย
นี่ขอซื้อ YouTube ครับครูแว็บสตอรี่ครับสุดรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ครูแว็บครูแว็บแว็บทะเลวอแหวน เออ
ครูอะ
ครูแว็บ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 นี่นะครับกับเด็กๆแหละครับของโรงเรียนบ้านคำไหใหญ่นะครับ